สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOCTEI Channel นะครับ DOCTEI นะครับพบกับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับ หรือว่าหมอเต้ยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะครับ เราเห็นวิดีโอที่ว่ามีกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้ามาสลายการชุมนุมนะครับ โดยการใช้อาวุธชนิดหนึ่งที่เป็นลักษณะของแก๊สสีขาวๆเนี่ยนะครับนะมีชื่อเรียกว่าแก๊สน้ำตาเนาะซึ่งกำลังเป็นข่าวอยู่ว่าเจ้าตัวอาวุธของมันเนี่ยก็ไปทำให้ใครบางคนเขาตาบอดขึ้นมาเนาะแก๊สน้ำตาคืออะไรเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปร่วมชุมนุม หรือว่าเราเดินอยู่ข้างถนนเนี่ยเรากลัวว่าเราจะโดนขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องรู้หลักในการปฐมพยาบาลอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีป้องกันตัวยังไง แต่งตัวยังไงออกนอกบ้านดีถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับแก๊สน้ำตา tear gas หรือว่า lacrimator นะครับก็มาจากคำว่า lacrimal gland ซึ่งแปลว่าต่อมน้ำตานั่นเองนะครับเป็นแก๊สที่ผสมด้วยตัวแก๊สหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าที่หลัก ๆสำคัญก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นชื่อย่อเรียกว่า CN gas CR gas แล้วก็ CS gas นะครับ ซึ่งแก๊สเหล่านี้นะครับส่งผลต่อระบบของร่างกายเราหลัก ๆ อยู่ 4 ระบบนะครับ ระบบแรกก็คือระบบสายตา 2 คือระบบผิวหนัง 3 ระบบทางเดินหายใจ และ 4 ระบบทางเดินอาหารนะครับ ระบบสายตาเมื่อมีการสัมผัสกับแก๊สน้ำตาเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการคัน แสบตา ตาแดง กระจกตาบวมนะครับ น้ำหูน้ำตาไหลตลอดเลย เนื่องจากไปกระตุ้นให้ต่อมน้ำตาเนี่ยผลิตน้ำตาออกมานะครับทำให้เกิดความรำคาญนะครับ บางคนกระจกตาบวมถึงขั้นมองไม่เห็นชั่วคราว ถ้าหากรุนแรงมากๆ ก็อาจส่งผลให้ตาบอดได้เลยนะครับ อันที่ 2 คือระบบผิวหนังเนี่ย อันนี้ก็สำคัญเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเลยนะครับ เป็นร่างกายส่วนที่มัน expose นอกเสื้อผ้า ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสัมผัสแล้วก็absorb เข้าไปได้มากนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการคันที่ผิวหนัง แสบร้อนที่ผิวหนังได้ บางคนถ้าแพ้รุนแรงนะครับ ก็จะเป็นผื่นแพ้หรือมีตุ่มพุพองขึ้นมาได้ครับระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็จะทำให้มีเรื่องของเสมหะ มีน้ำมูก มีไอ มีแสบคอได้นะครับ บางคนเนี่ยก็หายใจลำบากหอบเหนื่อยนะครับ หายใจมีเสียงวีดหลอดลมตีบได้ บางคนรุนแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวได้เลย ระบบสุดท้ายนะครับ ระบบทางเดินอาหารนะครับ บางคนเนี่ยเมื่อได้รับการสัมผัสกับแก๊สชนิดนี้เข้าไป ก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราเดินอยู่ข้างถนนแล้วโดนลูกหลงขึ้นมา หรือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมนะครับแล้วได้รับสัมผัสกับแก๊สน้ำตาเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีปฐมพยาบาลตัวเองอย่างไร หรือช่วยเหลือเพื่อนของเราอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้รีบพาตัวเองหรือเพื่อนของเราเนี่ยออกจากที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อลดโอกาสที่จะได้รับการสัมผัสกับตัวแก๊สน้ำตาเนี่ยมากขึ้นนะครับ เมื่อนำตัวผู้ป่วยออกมาแล้วนะครับ ให้ทำการรักษาตามระบบต่างๆ ดังนี้นะครับ ระบบสายตาก่อนเลยนะครับ เนื่องจากมันทำให้เกิดอาการแสบคันตาแดงได้ ให้ทำการล้างดวงตาของเรานะครับ ด้วยน้ำสะอาดนะครับ แต่ในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือหรือ normal saline นะครับ ล้างดวงตาของเราเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ การที่ใช้น้ำเปล่าก็พอจะใช้ได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่สามารถจะหาน้ำเกลือได้ แต่บางคนก็กลัวว่าเนื่องจากแก๊สชนิดนี้มันทำให้กระจกตาบวมอยู่แล้ว แล้วถ้าเราไปใช้น้ำเปล่าเนี่ยมันยิ่งจะทำให้กระจกตาของเรามันบวมมากขึ้นได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็ให้ใช้เป็นน้ำเกลือนะครับ พยายามล้างด้วยน้ำเกลือประมาณ 15 นาที แล้วก็บางคนก็แนะนำว่าให้ใช้ลมเป่าด้วยนะครับ มันก็จะช่วยให้สารที่มันตกค้างอยู่เนี่ยมันปลิวออกไปนะครับ ก็จะช่วยให้อาการทางสายตาเนี่ยดีขึ้นครับ 2 เรื่องทางผิวหนังนะครับ ก็สำคัญเลยคือเสื้อผ้าของเรานะครับ ถ้าหากว่าเสื้อผ้าของเราเปียก หรือว่ามันมีการปนเปื้อนกับแก๊สน้ำตาอยู่เนี่ยนะครับ ให้รีบถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ชำระล้างร่างกายของเราด้วยน้ำสะอาด ควรจะเป็นน้ำเย็นนะครับ เนื่องจากว่าน้ำร้อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ปฏิกิริยาของสารตกค้างเนี่ยรุนแรงขึ้น และเกิดการฟุ้งกระจายของแก๊สน้ำตาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้น้ำเย็นร่วมกับน้ำสบู่นะครับ เนื่องจากสบู่เนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ มันจะช่วยให้แก๊สน้ำตาเนี่ยหมดฤทธิ์ไปอย่างรวดเร็วได้นะครับ พยายามล้างตามซอกมุมต่างๆของร่างกาย เนื่องจากว่าจะเป็นตำแหน่งที่สารพิษเนี่ยตกค้างได้มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อพับนะครับ ซอกรักแร้นะครับ ขาหนีบอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าหากว่าเสื้อผ้าของเราเปียกเนี่ยนะครับ ยิ่งจำเป็นจะต้องรีบถอดออกโดยเร็วนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวดูดซับเอาตัวสารพิษเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องการหายใจนะครับ ถ้าหากว่าผู้ป่วยมีอาการหายใจลำบากอะไรเนี่ยนะครับ ให้รีบนำออกมาจากที่เกิดเหตุโดยเร็วเลยนะครับ แล้วก็พยายามไปอยู่ในจุดที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ หากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ให้รีบนำส่งโรงพยาบาล เนื่องจากว่าผู้ป่วยอาจจำเป็นที่จะต้องได้รับออกซิเจนนะครับบางรายหากมีอาการทางระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเนี่ยก็ถึงขั้นที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจบางคนอาจจะมีแผลที่กระจกตาได้เรียกว่า corneal abrasion นะครับ อันนี้จำเป็นที่จะต้องพบกับจักษุแพทย์หรือว่าหมอตานะครับ เพื่อที่จะได้รับยาหยอดตาปฏิชีวนะ เพื่อรักษาบาดแผลที่กระจกตานะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องของผื่นแพ้ตามผิวหนังเนื่องจากการสัมผัสกับแก๊สน้ำตานะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับยาแก้แพ้ประเภทสเตียรอยด์นะครับ หากมีตุ่มพุพองแบบลักษณะของแผลไหม้แผลเบิร์นนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องรักษาตามลักษณะของบาดแผลไป ถ้าหากถามผมว่าโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยมีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ไหมนะครับ อันนี้ คำตอบก็คือโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยน้อยมาก เนื่องจากว่าอาวุธชนิดนี้มันเป็นอาวุธชนิดที่ว่ามันออกฤทธิ์ก่อกวนเฉยๆเพื่อระงับการจลาจลการชุมนุมกันนะครับ ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้มีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต เนื่องจากว่าโดสของแก๊สที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้สูงมากถึงขั้นโดสที่ทำให้เสียชีวิตได้ ฟังแล้วก็ สบายใจขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นแก๊สที่น่ารำคาญมากเลย เพราะว่ามันทำให้เกิดอาการทั้งแสบคันทั้งตาทั้งผิวหนังทำให้ไม่สามารถจะทนอยู่ตรงนั้นได้เนาะนี่คือที่มาว่าทำไมเขาถึงนิยมใช้แก๊สชนิดนี้ในการสลายผู้ชุมนุมนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองอย่างไร แต่งตัวยังไงนะครับ ถ้าหากว่าเราจะต้องเข้าไปในสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงขึ้นมาเนี่ยนะครับ หรือเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไว้บ้างเพื่อที่เราจะ ลดโอกาสที่เราจะได้สัมผัสโดยตรงกับตัวสารพิษชนิดนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือดวงตาของเราจะต้องได้รับการปกป้องโดยการใส่ goggle นะครับ แว่นตาว่ายน้ำก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหน้ากากที่ปิดทั้งหน้าเลย เนื่องจากว่าจะได้ป้องกันเรื่องการหายใจอะไรด้วยนะครับ ถ้าหากไม่มีหน้ากากแบบปิดทั้งหน้าก็อาจจะใช้แมสนะครับ เพื่อจะปิดจมูกหรือใช้ผ้าโพกไว้ก็ได้นะครับ เรื่องของผิวหนังนะครับ เนื่องจากสามารถสัมผัสกับแก๊สน้ำตาได้โดยตรง ก็พยายามใส่ เสื้อผ้าแขนยาวๆไว้นะครับ อาจจะเป็นผ้าชนิดที่ waterproof นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสื้อเปียกน้ำเนี่ย ตัวน้ำเองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันดูดซึมแก๊สเอาไว้ก็ไม่ดีใช่ไหมครับ บางคนก็แนะนำว่าไม่ควรทาโลชั่นนะครับ เนื่องจากว่าโลชั่นหรือว่าไขมันต่างๆ พวกครีม พวกโลชั่นหรือน้ำมันเนี่ย เมื่อมีการทาไว้ฉาบผิวของเราเนี่ย ตัวน้ำมันตัวนี้จะเป็นตัวทำละลายที่ดีต่อตัวแก๊สน้ำตา มันทำให้แก๊สเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ดีขึ้นซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นใครจะไปชุมนุมเนี่ยพยายามอย่าทาครีมกันแดดหรือทาโลชั่นอะไรไปนะครับ เขาบอกแบบนี้เนาะ ก็พยายามปิดหูปิดตาปิดจมูก ปิดปากอะไรของเราไว้ให้มิดชิดนะครับ หากใส่แมสไม่พออาจจะใช้ผ้าพันคอพันปิดทับไว้อีกทีหนึ่งก็ได้ ก็แบบนี้เลยครับ เป็นไงครับ อย่างนี้เลยนะครับ ปกป้องตั้งแต่หัวจดเท้าเลย นี่ขาดแต่ถุงมือเนาะ ใส่แว่น ใส่แมสปิดจมูกไว้ข้างใน แล้วก็มีผ้าโพกไว้อีกนะครับ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยเป็น waterproof นะครับ อันนี้ใครไม่มีมายืมได้นะ <laughs> เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้ยร้อน ถึงแม้ว่าแก๊สน้ำตาเองนะครับ จะไม่ได้อันตรายถึงขั้นทำให้ตาบอดถาวร หรือว่าทำให้เสียชีวิตได้นะครับ แต่ว่าการที่เราไปร่วมชุมนุม หรือว่าไปเดินอยู่ในบริเวณที่มันสุ่มเสี่ยงเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะโดนลูกหลงจากอุบัติเหตุอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนเอ่ยอาวุธร้ายแรงอย่างอื่นได้นะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้เราได้รับการบาดเจ็บที่มันรุนแรง แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับพกเครื่องป้องกัน แล้วก็ดีที่สุดเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะต้องเดินทางเข้าไปในบริเวณที่เขามีการชุมนุมหรือว่ามีการจลาจลกันอยู่นะครับ เห็นตำรวจเนี่ย <laughs> ระวังไว้ก่อนเลยเนาะช่วงนี้ตำรวจเขากำลังเป็นข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะต้องดูแลตัวเองไว้ให้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ลำบากแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ นานาไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่าจะต้องเข้าไปในบริเวณที่สุ่มเสี่ยง หรือว่ามีโอกาสไปสัมผัสกับแก๊สน้ำตาขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูแลเพื่อนๆญาติพี่น้องของเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเขามีอาการที่มันรุนแรงมากก็ให้รีบนำส่งแพทย์เลยนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ